Hello everyone สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูแป้งอีกเช่นเคยค่ะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องทบทวน Prepositions of place ไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ตรงตามตัวชี้วัดต1.3ป5/1พูดเขียนให้ข้อมูลเกี่ยวกับตนเองและเรื่องใกล้ตัว Prepositions of place ก็คือคำบุพบทบอกสถานที่ ใช้เพื่อระบุตำแหน่งสถานที่บริเวณหรือจุดย่อยของสถานที่ นั่นก็คือใช้ระบุสถานที่ของบุคคล วัตถุ หรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาทบทวนคำบุพบทกันนะคะ
In front of.
In front of แปลว่าอยู่ข้างหน้า
Behind.
Behind อยู่ข้างหลัง
On.
On อยู่ด้านบน
Under.
Under อยู่ด้านใต้ อยู่ใต้ อยู่ข้างล่างนั่นเองนะคะ
Near.
Near อยู่ใกล้
Next to.
Next to อยู่ถัดไป
Between.
Between อยู่ระหว่าง เพราะฉะนั้นถ้าใช้คำว่า between แสดงว่าสิ่งที่นักเรียนจะเอามาเปรียบกันต้องมีทั้งหมด 3 อย่างด้วยกันนะคะ
In.
In อยู่ข้างใน กันเลยค่ะ โครงสร้างประโยคนะคะ The ตามด้วยสิ่งของหรือสถานที่ A แล้วก็ตามด้วย verb to be is หรือว่า are แล้วก็ตามด้วยคำบอกตำแหน่งก็คือ preposition นะคะ แล้วก็ตามด้วย the แล้วก็สิ่งของหรือสถานที่ B ต่อมาค่ะ the ตามด้วยสิ่งของหรือสถานที่ A แล้วก็ตามด้วย is แล้วก็คำ between between ก็คือคำบุพบทที่บอกว่าอยู่ระหว่างนั่นเองนะคะ แล้วก็ตามด้วย the แล้วก็สิ่งของสถานที่ B แล้วก็ and the สิ่งของสถานที่ C นะคะ อย่างเช่นที่ครูบอกนักเรียนว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มี between นะคะ สิ่งที่นักเรียนเปรียบจะต้องมี A B และก็ C นะคะ เพราะว่า between มันแปลว่า อยู่ระหว่างค่ะ สิ่งที่นักเรียนเปรียบจะต้องมีทั้งหมด 3 อย่างหรือว่า 3 สถานที่ด้วยกันนะคะ ตัวอย่างค่ะ
The pillow is on the sofa.
The pillow is on the sofa. หมอนวางอยู่บนโซฟา Preposition ของประโยคนี้ก็คือคำว่า on นั่นเองนะคะ
The ring is in the box.
The ring is in the box. แหวนอยู่ในกล่อง Preposition ของประโยคนี้ก็คือคำว่า in นั่นเองนะคะ แปลว่าข้างใน ต่อมา
The lion is between the giraffe and the snake.
The lion is between the giraffe and the snake. เห็นไหมคะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่นักเรียนใช้คำว่า between สิ่งที่นักเรียนจะเปรียบเทียบจะต้องมีทั้งหมด 3 อย่างด้วยกันนะคะ ก็คือจะบอกได้ว่า สิงโตอยู่ระหว่าง giraffe และก็งูเห็นไหมคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน Prepositions of place ง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะสำหรับนักเรียนง่ายอยู่แล้วค่ะ ท้ายคลิปนี้ครูก็มีแบบฝึกเรื่องนี้ให้นักเรียนได้ฝึกทำกันนะคะ ไปเริ่มทำแบบฝึกกันเลยค่ะ See you next time เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ